พระคาถาเรียกจิตคนรักกลับมานะครับ คาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ห้ามใช้กับสามีภรรยาผู้อื่น ห้ามใช้เพื่อการผิดศีลนะครับ ก็สำหรับใครที่ประสบปัญหาเรื่องความรักอยู่นะครับ ให้ สวดพระคาถานี้ในทุกๆวันนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับ ให้สวดต่อเนื่องกันเจ็ดวันนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ จึงจะเห็นผลนะครับ แต่บางคนอาจจะเห็นผลเร็วนะครับ บางคนอาจจะเห็นผลช้ากว่านั้น เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพลังจิตของเรานั่นเองนะครับ ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่ที่พลังจิตของเราด้วยนะครับ วิธีการสวดนะครับ ให้ทุกท่านตั้งนะโมขึ้นมาสามจบ จากนั้นเนี่ยก็ให้สวดคาถาดังต่อไปนี้นะครับ จิตติ มามัง จิตตัง มามะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ จิตของ บอกชื่อและนามสกุลของคนที่คุณรักนะครับ จงมาหากู พระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ให้ใช้กับคนที่เรารักนะครับ เป็นสามีเรา เป็นภรรยาเรานะครับ ดึงจิตกลับมานะครับ อย่าไปใช้เพื่อการผิดลูกผิดเมียใครนะครับ หรือผิดลูกผิดผัวใครนะครับ เป็นคาถาที่แรงมาก ถ้าคุณใช้เพื่อการผิดลูกผิดเมียผิดผัวคนอื่นเนี่ย ระวังจะมีวิบากกรรม ข้ามภพข้ามชาติ ส่งผลให้ตัวคุณเนี่ย ไม่สมหวังในความรัก อาภัพรักนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ คุณใช้เฉพาะกับคนที่ เป็นคู่ของคุณเท่านั้นนะครับ หรือบางคนถ้าโสดอยู่ใช้ได้ไหม ไปชอบผู้หญิงคนนึง ไปชอบผู้ชายคนนึง แต่คนนั้นก็โสดเหมือนกัน อันเนี้ย ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่มีแฟนแล้ว เป็นคนที่แต่งงานแล้ว อันเนี้ยมีวิบากกรรมแน่นอน ให้สวดในทุกๆวันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจบารมี ของคุณพระรัตนตรัย ข้าพเจ้า ขอให้ ชื่อนามสกุลของคนที่คุณรักนะครับ จงกลับมาหากู ขอให้มีความรักที่ดีต่อกัน ขอให้มีเมตตา ขอให้มีไมตรีจิต ขอให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นคู่สร้าง เป็นคู่สม เป็นคู่บุญบารมี สร้างบุญบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเทอญ สาธุ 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 นะครับ คาถานี้เนี่ยให้ทำทุกวันก่อนนอนนะครับ ใช้คู่กับการนั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานนะครับ วิธีการนั่งสมาธิเนี่ยก็ให้ท่านหลับตานะครับ พอนั่งสมาธิเนี่ยก็สวดอีกรอบนะครับระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนนะ เพราะเรานะโมสามจบไปแล้วนะครับ ก็จิตติ มามัง จิตตัง มามะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ จิตของ บอกชื่อนามสกุลของคนที่รักนะครับ จงมาหาโก จากนั้นเนี่ยให้คุณนึกภาพนะครับ แฟนคุณกลับบ้าน ให้นึกภาพว่าแฟนคุณเนี่ยกลับมาหาคุณนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ชีวิตรักคู่กันอย่างมีความสุข อย่างมีไมตรีจิต อย่างมีเมตตากรุณาปราณีต่อกัน คาถานี้ให้สวดทุกๆวันตอนก่อนนอน แล้วก็ให้สวดทุกๆวันในตอนเช้า ประมาณเจ็ดวันเนี่ย ถ้าถ้าคุณเป็นคนที่มีพลังจิตค่อนข้างสูง ประมาณเจ็ดวันจะเห็นผล แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีพลังจิตสูงมากเนี่ย ไม่ถึงเจ็ดวันก็เห็นผลละ หรือถ้าใครพลังจิตน้อย ให้หมั่นนั่งสมาธิ ฝึกกรรมฐาน จะช่วยได้จริงๆ เพราะว่าผมพูดไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ยิ่งเป็นคนมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ยิ่งต้องฝึกจิต นั่งสมาธินะครับ เพราะว่าการฝึกจิต การที่เรานั่งสมาธิเนี่ย จะช่วยให้ตัวเราเนี่ย มีจิตที่สูงขึ้น ยิ่งจิตเราสูงเท่าไหร่อะครับ การที่เราสวดมนต์ การที่เราอธิษฐานเนี่ย ก็จะยิ่งเห็นผลเร็วนะ บางคนอย่างเงี้ยสวดคาถาเงินล้านทุกวันเลย ทำไมบางคนบอกโอ๊ยสวดทุกวันทำไมยังไม่รวยเหมือนคนอื่นสักที ในขณะที่บางคนนะครับ สวดแป๊บเดียว เห็นผลไว เห็นผลชัด เห็นผลได้มากกว่าคนอื่นๆ เหตุผลหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าจิตของเขาเนี่ยสูงกว่าเรานะครับ การที่เราหมั่นนั่งสมาธิฝึกจิตใจด้วยสมถกรรมฐานนะครับ จะทำให้เราสวดมนต์น้อยจบแล้วเห็นผลมากกว่าคนอื่นๆ คนที่จิตสูงเนี่ยเป็นผู้ทรงฌานเป็นผู้ทรงอภิญญาเนี่ย บางทีสวดแค่หนึ่งจบเนี่ย เทียบเท่ากับคนธรรมดาสวดเป็นพันๆจบเป็นหมื่นๆจบเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ อย่างหลวงพ่ออ่าหลวงปู่สุขนะครับ บางตำราบางเล่มเนี่ยว่าไว้ว่าท่านสวดแค่ไม่กี่คำท่านสามารถเสกหัวปีเป็นกระต่ายได้ ในขณะที่คนธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้นะครับ หรืออย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยไปธุดงค์บนภูควายเนี่ยหลวงพ่อคูณสวดไม่เยอะมากนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยเหล่าสัมภเวสีดวงวิญญาณเนี่ยต้องสยบแล้วก็ฟังธรรมแล้วก็ไปเกิด ในขณะที่คนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ยิ่งคุณฝึกจิตเนี่ยครับ คุณจะยิ่งได้เปรียบนะ ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับ หากใครสนใจเสริมดวงเรื่องความรักนะครับ แนะนำเป็นพระขุนแผนนะ เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งให้ฟรีไปเลย สวัสดีครับ